สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 17 สิงหาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 15 นะครับผม สำหรับวันที่ 15 นะครับผมแอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 9 นะครับผมเม็ดเดียวก็คือ 9 นะครับผม รอง 1 นะครับผม เลขที่ออกนะครับผม 39 เป็นล่าง ชุด 6 ตัวนะครับผมแล้วก็ 12 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 259 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับ 9 นะครับผมก็ 95 นะครับผมก็มาตัวเน้นนะครับผม แล้วก็ 12 ก็เข้า 2 เด้งนะครับผม 3 ตัวเกือบแตกนะครับผม แอดมินให้ 915 นะครับผม เป็น 259 นะครับผมก็เกือบเข้าโต๊ดนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 17 นะครับผม สำหรับ เลขในตารางนะครับผมจะมี 1 มี 9 มี 3 มี 2 มี 5 มี 4 นะครับผม แอดมิน เด่นอยู่ที่ 1 นะครับผม วิ่งรูดที่ 9 นะครับผม กับ 2 เม็ดเดียวนะครับผมคือ1นะครับผม สำหรับ1นะครับผม14 15 16กับ19นะครับผม แล้วก็18สำหรับ9นะครับผม9ก็จะมี92 93 94แล้วก็96สำหรับ2นะครับผม23 24 25 27แอดมินจะกันให้นะครับผมสำหรับตัวกันชอบค่อยตามนะครับผม17 97แล้วก็28นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมเบิ้ล ก็จะมี11 22แล้วก็99นะครับผม สำหรับชุด3ตัวนะครับผม315 6 9 4 325 แอดมินจะจับในตาราง1คู่นะครับผม คือ 354 แล้วก็ 192 นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ 17 นะครับผมเป็นสูตรเลขลับสายด่วนนะครับผม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่1นะครับผมเม็ดเดียวคือ1นะครับผมชอบค่อยตามนะครับผม สำหรับ1นะครับผมแอดมินเน้นให้อยู่ที่14 15สำหรับ16กับ19ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับ9นะครับผม92นะครับผม96สำหรับ94ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับ2นะครับผม2ก็จะมี25 24 23ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผม ถ้าชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิ้ลก็จะมี11 22สำหรับชุด3ตัวนะครับผมก็จะมี315 354และก็192 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ